สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับในเสาร์วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับอยู่ป่าน้องแปะครับวันนี้พี่น้อง ไปครับ ไปลองเฮ็ดกันครับผม โอ้ย เห็ดบังไข่ครับ งามครับ เห็ดบังไข่ครับพี่น้อง ดอกน้อยพกไว้ครับ ครับผม ไปครับ หารอบงไหมครับ เอาครับปล่อยแล้วครับเห็ดขาวดินครับ
เห็ดขาวดินกำลังดอกงามๆเลยจ้ะ ไปจ้ะหาอีกเลยจ้ะ
ปล่อยแล้วครับเห็ดเผิงข้ามครับ ครับพี่น้อง
มันช่วงนี้มันดอกบ่งามปานใดเด้อจ้ะ ไปจ้าหาอีกจ้ะ
ปล่อยแล้วครับ เห็ดเผิงขาไล่ครับ
ดอกแรกแหกมานจ้า ดอกหนึ่งจ้า ไปจ้ะหาอีกจ้า
ครับพออีกแล้วครับ หมูนึงครับสี่ดอกครับพี่น้อง งามครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ คุณ แบบค้าใหญ่เลยจ้ะ สี่ดอกจ้า
ครับ งามครับ
จ้ะ ไปจ้ะหาต่อจ้ะ พออีกแล้วจ้ะเฮ็ด เพิ่งไข่จ้ะ จู้มงามๆเลยจ้ะ
นะครับ
จ้ะ พอเฮ็ดปวกจ้า ดอกหนึ่งเลยจ้ะ จ้ะ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ
อ๋อครับ แดงหนาครับ
พอเฮ็ดแดงนะจ้า ดอกงามเลยจ้ะ ไปจ้ะ หาอีกจ้ะ
ไปแล้วครับเห็ดเผิงขาไล่ครับ
พอเฮ็ดเผิงขาลายจ้า
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
ฝน ตกลิ้นมาแล้วจ้ะ
ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ครับ
ฝนตกลิ้นปล่อยๆอยู่จ้ะ
ครับเห็ดปัวครับ
เฮ็ดปวกจ้า ฝนตกลิ้นเลยพี่น้อง จ้ะ เฮ็ดปวกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ฝนตกห้ามเพิ่นจ้ะ
เห็ดเผิงขาไล่ครับ
เพิ่นผ้าลายดอกหนึ่ง
ไปแล้วครับ เผิงขาไล่ครับ ไปอีกแล้วครับ เผิงขาไล่ครับ
เฮ็ดเผิงขาลายจ้า ดอกงามอยู่จ้ะ ไปจ้ะ หาอีกจ้ะ ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ปวกครับ นะครับพออีกแล้วครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามๆเลยครับ อีกแล้วครับ เพิ่งไข่ครับ
เฮ็ดเผิงไข่เด้อจ้ะ
พออีกแล้วครับ ครับเห็ดเผิงแน่นหน่อยครับ
เฮ็ดเผิงนิดหน่อยเด้อจ้า
ไปแล้วครับเห็ดเผิงคาไล่ครับ งามครับ เห็ดเผิงไข่ครับ
อู้ขาใหญ่แห้ง
ดอกงามๆครับ
กูดา ขาบักใหญ่เลย ไปจ้าหาอีกจ้ะ
เอาละครับ เห็ดไข่ดงครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ
ดอกงามแห้งจ้ะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดแดงหนาครับ
ดอกบ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้ะ เฮ็ดทงตรงน้ำฝนเด้อจ้ะ สองดอกจ้ะดอกงามงามจ้ะ มาโชว์ในลุงธง จ้ะเฮ็ดตรงน้ำฝนเด้อจ้ะ ถามว่าลุงธงเพิ่นพอเฮ็ดหยังเด้อจ้ะ
เห็ดปวก
พอหยังเฮ็ดหยังลุงธง
เห็ดปวกครับ
ลุงธงเพิ่นพอเฮ็ดปวกเด้อจ้า
ปวกกับผ้าครับ ดอกเดียว ครับเห็ดปวกกับผ้าครับ
ไปจ้าหาอีกจ้ะ ลุงธงพอเฮ็ดอีกแล้วจ้า เบิ่งเด้อจ้าว่าเฮ็ดหยังจ้ะ
ผึ่งคาไล่ครับ ยังไงงามๆครับ
เพิ่นค้าลาย ไปจ้ะ หาอีกจ้ะ เฮ็ดหยังลุงธง
เห็ดขาวดินครับ
เฮ็ดขาวดีนะจ้า
ครับเห็ดแดงหนาครับ งามครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง กำลังพอครับดอกแรกครับ เห็ดปวกตาบครับพี่น้อง
โอ้ดอกงามอยู่จ้ะ โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ลุงธง
ครับผม
จ้า ขา ขาใหญ่อยู่จ้ะ ไปจ้าหาอีกจ้า
เห็ดกอครับพี่น้องดอกแรกแขกมันครับ
ดอกงามแม่งจ้า เริ่มได้เฮ็ดขึ้นมาแน่ละจ้า ไปหาต่ออีกจ้าลุงธง
เห็นแล้วครับเห็ดแดงหนาครับ ครับอีกดอกหนึง
เจ้าของเพิ่นเอาไปครึ่งหนึ่งเด้อจ้า
ครับเห็ดแดงหนาครับอีกดอกหนึงครับ ครับพออีกแล้วครับ เห็ดแดงหนาครับ ยอดเด็ดกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานส่ำใดครับ ก็ได้เฮ็ดร่วมทั่วไปครับ ได้พอแกงอยู่ครับพี่น้อง ก็ ขอฝากไว้นำเนเด้อครับ เด้อช่องน้องไม้ครับลุงธงป้าเต๋นครับ ฝากติดตามในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ มื้อนี้ก็พามาในป่าบ้านหนองแปกครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็จะได้ ขอลาพี่ลาน้องไปละครับ ก็สวัสดีครับ